รอดูว่าใครจะมากราบเราหรือไม่ มันมีต้องไม่รู้ต้องกี่แห่งพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าจะไปดูตรงไหนดี <laughs> การมีเทวรูปหรือพุทธรูปนี้มีไว้ให้เราระลึกถึงพระคุณของท่าน เห็นพระพุทธรูปแล้วให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ อิติปิโสภควาท่านเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมโดยชอบ เป็นผู้ไกลกิเลส เป็นผู้เบิกบาน เป็นต้น เป็นสัทธาเทวามนุสสานัง เป็นครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย นี่คือเวลาเห็นพระพุทธรูปให้ระลึกถึงพระพุทธคุณ หรือพระธรรมคุณ หรือพระสังฆคุณ เพื่อที่เราจะได้เกิดปัญญาเกิดความรู้ที่จะดึงให้เราไปปฏิบัติต่อไปได้
นะเวลาเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นอกุศล เก่งในเรื่องการปลูกฝังอคติในใจของคนฟัง ตำหนิเรื่องการกราบไหว้พุทธรูปตำหนิเรื่องการบูชาเจดีย์ด้วยดอกไม้ของหอมด้วยอาหารเขานึกเอาเองว่าพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วการเอาอาหารเอาอะไรไปบูชาอย่างนี้มันผิดจริงๆแล้วถามว่าเราเอาอาหารไปวางเอาน้ำไปวางเนี่ยเพื่อให้พระองค์มาฉันหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นการบูชาด้วยสิ่งของต่างๆเฉยๆซึ่งการใส่ใจบูชาเนี่ยแหละมันเป็นบุญแล้ว เป็นบุญตรงนั้นแหละหรือแม้แต่การกราบพุทธรูปอย่างเงี้ยถามว่าเรากราบหินกราบปูนหรือเปล่า ไม่ใช่ เรากราบโดยมุ่งถึงความเป็นอุเทสิกะเจดีย์ น้อมนำให้นึกถึงพุทธคุณต่างๆมีอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น เราไม่ได้กราบหินกราบปูนกราบทราย จริงๆแล้วเรื่องพุทธรูปเป็นต้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เห็นแล้วคุณจะเป็นกุศลเกิดนะฉะนั้นถ้าเกิดเราวางใจดีเนี่ยมันก็จะเป็นกุศลนะเวลาเห็นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นอกุศล เก่งในเรื่อง
พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ไปกราบรูปปั้นนะ แต่ทำไมเรายังกราบพระพุทธรูปอยู่เดี๋ยวบางคนจะบอกเดี๋ยวบางคนจะถามมา พระพุทธรูปถ้าเรากราบ กราบแค่ภายนอกนั้น มันไม่เกิดประโยชน์ เข้าใจไหม พระพุทธรูปก็ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่พูดดูเหมือนลบหลู่ศาสนาตัวเอง เพราะพระพุทธรูปก็เป็นรูปปั้นเหมือนกันมา แต่การกราบพระพุทธรูปกราบเพื่อขอกำลังใจ กราบเพื่อระลึกถึง สำหรับคนใหม่ก็ต้องกราบแม้กระทั่งทุกวันนี้เราก็กราบ กราบพระพุทธรูปเพราะศาสนาพุทธนี่ ของเราก็คือสัญลักษณ์ก็คือพระพุทธรูปสัญลักษณ์ภายนอกนะ เป็นทั้งสั้นติ
ไหนครับเบิ่งเนี่ย พึ่งเทพมีปีก
จะไปกราบเทพทำไมถ้าบอกว่า รูปปั้นนี้เป็นรูปปั้นเทพ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ไปกราบเทพนะไม่ได้สอนให้ไปกราบสัตว์เดรัจฉาน แม้แต่รูปปั้นพุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนให้กราบนะ
ครูบาถ้าเขาไปกราบด้วยความเคารพเลื่อมใสศรัทธาไม่ได้
อันนั้นก็เรื่องของเขา แต่ศาสนาพุทธว่าตัวเองเป็นศาสนาพุทธอยู่แต่ทำไมต้องไปงมงายกับเรื่องพวกนี้ พุทธก็ต้องพุทธจริงๆสิพุทธสอนอะไร นี่สอนให้วิงวอนร้องขอหรือเปล่า สอนให้พัฒนากรรมนู่นศาสนาพุทธสอนให้เข้าใจเรื่องกรรม ใครกินใครก็อิ่มแต่ตัวนั้นมันอาจจะเป็นอาหารที่แฝงไปด้วยยาพิษหรืออะไรก็ได้ถ้าจะพูดถึงเรื่องอาหาร เข้าใจไหม นี่เราก็ไม่ได้ลบหลู่ความเชื่อพวกนี้นะ แต่ ศาสนาพุทธไม่ได้สอนอย่างนี้ ไม่ได้สอนให้ไปกราบรูปปั้นเทพรูปปั้น พระแม่ธรณี รูปปั้นพญานาคไม่ได้สอนให้ไปกราบรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณโนไม่ได้ให้สอนให้ไปกราบอะไรล่ะ หลวงพ่อทันใจอะไรอย่างนั้น โอ้
ไม่ครูบาครับ
หลวงพ่อปลดหนี้อย่างนั้นไม่ได้สอนอย่างนั้น
คือเราก็ไป ขอพรหรือไม่ก็ไปแบบขอ
มันจะขอได้จริงไหมล่ะ
สุขภาพขอโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอได้จริงไหมล่ะ นี่ขอแล้วมันต้องร่วงลงมาเลยสิถ้ามันขอได้จริงๆอ่ะ โอ้ยังขอหวยอย่างนี้ ขอหวยเราก็ต้องไปซื้อเองเหมือนเดิม จริงไหมถ้าขอแล้วไม่ไปซื้อมันจะถูกไหมล่ะการซื้อหวยเป็นอะไรเป็นกรรม นี่ยังไปขอลูกกับ อะไรนะเมื่อกี้นี้ เท้าอะไรนะเท้ากำกาดำดิหรือเท้าอย่าง <laughs> ยังไปขอลูกนี้คนไม่มีลูก ไปขอปุ๊บมันจะได้มันจะตั้งท้องเลยไหม นี่พูดถึงตามหลักความเป็นจริงนะ